สิบสาม อุปรีเปตวัตถุ เรื่องนางอุปรีกับเปรต สามร้อยหกสิบแปด พระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นใหญ่ในแคว้นปัญจาละ เมื่อวันคืนล่วงไปล่วงไป พระองค์เสด็จสวรรคตแล้ว สามร้อยหกสิบเก้า พระนางอุปลีมเหสีของพระองค์ เสด็จไปยังพระเมรุมาตรแล้วทรงกันแสงอยู่ เมื่อไม่เห็นพระเจ้าพรหมทัตก็ทรงกันแสงว่า พรหมทัต พรหมทัต สามร้อยเจ็ดสิบ อหนึ่งดาบสผู้เป็นมุนีสมบูรณ์ด้วยจารณะได้มาที่นั้น และได้ถามชนทั้งหลายที่มาประชุมกันในที่นั้นว่า สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่เป็นเมรุมาตรของใคร ซึ่งตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมต่างๆ หญิงนี้เป็นภรรยาของใคร เมื่อไม่เห็นพระเจ้าพรหมทัตผู้เป็นใหญ่ ซึ่งเสด็จจากมนุษย์โลกนี้ไปไกล คล่ำครวญอยู่ว่าพรหมทัต พรหมทัต สามร้อยเจ็ดสิบสอง ฝ่ายชนที่มาประชุมกันอยู่ในที่นั้นตอบว่า ท่านผู้เจริญ ผู้นิรทุกข์ นี้เป็นพระเมรุมาตรของพระเจ้าพรหมทัต หญิงนี้เป็นพระมเหสีของท้าวเธอ สามร้อยเจ็ดสิบสาม นี้เป็นพระเมรุมาตรของท้าวเธอ ซึ่งตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมต่างๆ หญิงนี้เป็นพระมเหสีของท้าวเธอ เมื่อไม่เห็นพระเจ้าพรหมทัตพระราชสวามี ซึ่งเสด็จจากมนุษย์โลกนี้ไปไกล จึงทรงกันแสงอยู่ว่า พรหมทัต พรหมทัต ดาบสจึงทูลถามว่า สามร้อยเจ็ดสิบสี่ พระราชาผู้มีนามว่าพรหมทัต แปดหมื่นหกพัน พระองค์ถูกเผาในป่าช้านี้ บรรดาพระเจ้าพรหมทัตเหล่านั้น พระนางทรงกันแสงถึงพระเจ้าพรหมทัตองค์ไหน พระนางอุปรีตรัสตอบว่า สามร้อยเจ็ดสิบห้า ท่านผู้เจริญ ดิฉันเศร้าโศกถึงพระราชา ผู้เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าโจลนี เป็นใหญ่ในแคว้นปัญจาละ ซึ่งเป็นพระสวามี ทรงประทานสิ่งของที่น่าปรารถนาทุกอย่าง ดาบสทูลถามว่า สามร้อยเจ็ดสิบหก พระราชาทุกพระองค์ทรงพระนามว่าพรหมทัตเหมือนกันทั้งหมด เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าจุลนี ทรงเป็นใหญ่ในแคว้นปัญจาละ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระนางเป็นพระมเหสีของพระราชาเหล่านั้นทุกพระองค์โดยลำดับ เหตุไรจึงละเว้นพระราชาองค์ก่อนๆเสีย แล้วมาเศร้าโศกถึงพระราชาองค์สุดท้ายเล่า สามร้อยเจ็ดสิบแปด ท่านผู้นิรทุกข์ ตลอดเวลาอันยาวนาน ดิฉันเกิดเป็นสตรีเท่านั้น ไม่เคยเกิดเป็นบุรุษบ้างหรือ ท่านพูดถึงแต่การที่ดิฉันเป็นสตรี ในการเวียนว่ายตายเกิดเป็นอันมาก ดาบสทูลตอบว่า สามร้อยเจ็ดสิบเก้า บางคราว พระนางเกิดเป็นสตรี บางคราวเกิดเป็นบุรุษ บางคราวเกิดเป็นปศุสัตว์ ที่สุดแห่งภาพทั้งหลายที่ผ่านมาที่เข้าถึงความเป็นหญิงเป็นต้นนั้น ย่อมไม่ปรากฏอย่างนี้ พระนางอุปรีตรัสว่า สามร้อยแปดสิบ ท่านช่วยลดดิฉันผู้เร่าร้อนให้สงบ ดับความกระวนกระวายทั้งหมด เหมือนคนใช้น้ำราดดับไฟที่ติดเปรียง สามร้อยแปดสิบเอ็ด ผู้ที่ช่วยให้ดิฉันผู้กำลังเศร้าโศกถึงพระสวามีให้บรรเทาลงได้ ชื่อว่าได้ช่วยถอนลูกศรคือความโศกที่เสียบหทัยของดิฉันแล้วหนอ สามร้อยแปดสิบสอง พระมหามุนีดิฉันซึ่งถอนลูกศรคือความโศกได้แล้ว ก็เย็นสงบไม่เศร้าโศกไม่กันแสงอีก เพราะได้ฟังคำของท่าน สามร้อยแปดสิบสาม พระนางอุปรีฟังคำสุภาษิตของดาบส ผู้เป็นสมณะนั้นแล้ว ถือบาตรจีวรออกบวชเป็นบรรพชิต สามร้อยแปดสิบสี่ ครั้นออกบวชแล้วเป็นผู้สงบเจริญเมตตาจิตเพื่อบังเกิดในพรหมโลก สามร้อยแปดสิบห้า พระนางเมื่อเที่ยวจากบ้านหนึ่งไปยังบ้านหนึ่ง ไปยังนิคมและราชธานีทั้งหลาย ได้เสด็จสวรรคตที่บ้านอุรุเวลา สามร้อยแปดสิบหก พระนางเบื่อหน่ายการเกิดเป็นหญิง เจริญเมตตาจิตเพื่อบังเกิดในพรหมโลก จึงได้เป็นผู้เข้าถึงพรหมโลกแล้ว อุปริเปตวัตถุที่สิบสามจบ